วันนี้เราจะมาเปลี่ยนสายเร่งกัน อาร์ ซี รถแรงในตำนาน ก็มารื้อชุดสี มาดึงสายเร่งออกจากคาบู ฝามันคือออกยากแท้น้อ อึบอึบอึบ ออกแล้วจ้า ดึงสปริงขึ้น เอาสายเร่งออกจากลูกชัก สายเร่งใหม่ก็ลอยเข้าไป จากนั้นก็หยอดน้ำมันลงไปเลย เพื่อความแรง ร้อยสายเร่งเข้าไปในประกับ ปลอกเร่งอันเก่ามันแตก เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ร้อยเข้าไปที่ปลอกเร่ง ก็มาต่อที่คาบู เอาสายเร่งมาใส่ที่ลูกชักคาบู ส่วนสายออโต้ลูปไม่ได้ใช้ เพราะเติมผสมในถังน้ำมัน จากนั้นก็มาประกอบเข้าคาบูเหมือนเดิม ขันฝาคาบูให้แน่น แล้วก็มาขันประกับ เสร็จแล้วจ้า